พอได้แล้ว คนที่ไม่เข้าใจน่ะมันเป็นใครกันแน่
ไม่เข้าใจ
ช่างเถอะหน้าหนีได้แล้ว
มาที่นี่ทำไมกันล่ะคะถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วก็
โลหิตจางเหรอ เฮ้ย จับไว้ดีๆนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะรุ่นพี่
คนเมื่อกี้นี่มันใครอะ
มาที่นี่ได้ยังไงกันคะ มาถึงขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้สิ เห็นคุณคุริยามะก็เลยกระโดดมาน่ะ ที่สำคัญ เฮ้ย รีบไปตอนนี้แหละ เอา
พอได้แล้วค่ะฉันวิ่งเองได้ เดี๋ยวสิรุ่นพี่
孤独が頬を濡らす濡らすけど、夜明けの気配が静かに満ちて私を空へ招くよ。希望が彼方で待ってる。そうだよ、行くよ。迷いながらも君を探すたび、すれ違う意識手が触れたいね。捕まえるよしっかり求め合う心、それは夢の証。願いを受け止めるたびに惹かれてく悲しい日々はもういらない。願いを受け止めて生きる喜びにきっときっと二人目覚めるよ。迷いながらも君を見つけたよ。
เฮ้ย ฮะ ฮะ ฮะ
ตอนส้ม
ฮะ
พี่คะ
อ่ะ
รักที่สุด
โอ้
พี่คะ รักที่สุด
เสียงเรียกเข้า ฮัลโหล
เปลี่ยนเสียงริงโทนนั่นได้แล้ว
รู้ได้ยังไง
คนอย่างพี่คงจะต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
อากิฮิโตะน่ะ รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เธอไปคุยอะไรกับมาร์กี้เล่า
นิดหน่อย
ไม่บอกพี่เนี่ยนะ งั้นก็ คงทำให้ฟรีๆไม่ได้แล้วล่ะนะ
รู้แล้วล่ะน่า ขอร้องล่ะ พี่คะ
<laughs> รับทราบ ถ้างั้นก็
ถ้าจะจบแล้วนะครับ
ถ้าใช่ก็ดี
อืม
เขาวงกตเนี้ยตอบสนองความทรงจำของพวกเราเหรอคะ
อ๋อ คุณอายากะบอกมาน่ะ โดยพื้นฐานจะเข้าสิงก็จริงแต่ก็มีแบบที่สร้างอะไรแบบนี้มาขังเหมือนกันนะ
อ๋อ แล้วจะมุ่งหน้าไปที่ไหนเหรอคะ
ไม่รู้สิ
ฮะ
จะไปรู้ได้ไงเล่า คนที่น่าจะรู้คือคุณคุริยามะไม่ใช่หรือไงอะ
ฉันจะรู้ได้ยังไงกันล่ะคะ
มาสู้โดยไม่ได้วางแผนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะคะ
ไม่ได้วางแผนสินะ
ไม่เกี่ยวกับรุ่นพี่สักหน่อยนี่นา แล้วตามฉันมาทำไมกันล่ะคะ
เพราะเธอคือสาวแว่นน่ารัก
ไม่สบอารมณ์เลยค่ะ
ยาย
เหรอ
ฮะ
ซากุระ
เฮ้ย คิดจะจัดการงานว่างเปล่าโดยที่ไม่วางแผนอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ
แผนการมันมั่วหมดแล้วล่ะค่ะมาเองแล้วยังจะบ่นอีกล่ะคะ
มาเองงั้นเหรองั้นก็อย่าพูดอะไรกับผมแล้วก็มาเองคนเดียวสิ
ไปสืบเรื่องฉันเองแล้วก็รออยู่หน้าประตูบ้านฉันเองไม่ใช่เหรอคะรุ่นพี่น่ะ
แล้วใครทำให้เป็นแบบนี้กันเล่าเดิมทีคนที่คอยไล่ตามผมทุกวันคือคุณคุริยามะนั่นแหละ
เรื่องนั้นเนี่ย
เย้ย เฮ้ย เฮ้ยโถ่เอ้ยงุนงิดเป็นบ้าเลย
นั่นเป็นคำพูดของฉันค่ะ
ยังไงก็ขอบอกให้ชัดเลยนะที่เธอบอกว่าผมมีเพื่อนเยอะนะจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ
เรื่องจริงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกนะคนที่ไม่รู้อะไรเลยคือคุณคุริยามะต่างหากเล่า คนหัวดื้อเอ้ย
เอ๊ะ
เย้ย
อย่ามองนะ
คุณคุริยามะโทษทีที่ผมไม่มีแรงแบกเธอแล้วคุณคุริยามะก็รีบถอดรองเท้าซะ
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะ
คุณคุริยามะเร็วเข้า
รู้แล้วค่ะ
ทางออก ฮะ ถึงจะเป็นทริคแบบโบราณก็เถอะ แต่ถ้าโดนหลอกได้แล้วก็
ทำไม ต้องทิ้งถุงน่องของฉันด้วย
ก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่นา แล้วคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ฮะ
ซากุระ ที่เรียกเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ อินามิซากุระ เป็นน้องสาวของอินามิยูอิที่ฉันฆ่านะคะ
คุณคุริยามะถูกเขาไล่ฆ่าเหรอ
ก็น่าจะใช่ แต่ว่าซากุระไม่เหมือนกับยูอิ ถ้าไม่มีพลังนักรบต่างโลกเลยอะ แล้วทำไมถึงได้
อะไรกันน่ะ
รถไฟมัน ยูอิ
เอ๊ะ ฮะ หายไปแล้ว ว้า อะไรกันน่ะ ฮะ โอ้ย เอ้ยบ้าเอ้ยคุริยามะ ฮะอินุมิซากุระ
ไม่ให้มาขวางหรอก
เรื่องแก้แค้นน่ะพอได้แล้ว
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย
ยูอิ
ฮะ อย่าถูกมันหลอกนะนั่นน่ะไม่ใช่คุณยูอีตัวจริงคุณคุริยามะหนีไปซะเร็วสิ คุณคุริยามะ รีบหนีเร็วเข้าคุณคุริยามะคุณคุริยามะ บ้าเอ้ย
ยูอิ ยูอิเนี่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว
ไม่นะ
นี่เป็นร่างจริงของเงาว่างเปล่าเหรอ
อย่า
ฮะ กลับมาแล้ว คุณคุริยามะ เอ๊ะอะไรเหรอ ฮะ เลือดฮะ
นั่นเป็นพลังของสายเลือดต้องสาป แค่แตะก็จะถูกกัดกิน พลังที่ไล่ทุกสิ่งไปสู่ความตาย
ราวกับยมทูต
นี่เธอ
ฉันเนี่ย ดูเหมือนคนธรรมดา หรือเปล่าคะ
สำหรับฉัน ก็เห็นแค่สาวแว่นน่ารักเท่านั้นแหละ อะไร กัน
เงาว่างเปล่า
ว้าว สวยจังเลย
ไอเธอน่ะหลงไหลเกินจนเปลี่ยนร่างแล้วสินะ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกหน่อย เล่นนี่ไปก่อนแล้วกันนะ
นี่คุณคุริยามะ เอาละเร็วเข้า รีบแทงเร็วๆสิ ตอนนี้มันอ่อนแออยู่นะ ถ้าไล่มันจากร่างผมได้แล้วก็ มันคง
แต่ว่ารุ่นพี่จะ
ไม่ตายหรอก ผมเป็นอมตะนะ เฮ้ย จะไม่ไหวแล้วเร็วเข้า
แต่ว่า
เธอมาที่นี่ ก็เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางเลือกก็เลยมานี่นี่นะ
ก็ใช่ค่ะแต่ว่า
งั้นก็ต้องผ่านมันไป จัดการไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ทั้งเลือดที่ไหลเวียนในร่างกายหรือว่าจุดยืนก็ด้วย ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสักอย่างหรอกแต่ว่า ถึงอย่างนั้นคุณคุริยามะก็มาอยู่ที่นี่ งั้นก็ต้องผ่านมันไป อย่างเงาว่างเปล่าเนี่ยอย่ายอมแพ้มันนะถ้าแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญเปล่า แทงเลย ผมเป็นอมตะ เพราะอย่างนั้น อยู่ต่อซะ
รุ่นพี่
ปลดปล่อย เลือดด้วย
ยา รุ่นพี่
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยฮะ
หลบไปซะ
เอ๊ะ เนี่ย
ทำไมล่ะ อีกฝ่ายคือเงาว่างเปล่านะ ไม่คิดหรือว่าจะเป็นแบบนี้
ขอโทษ
ฉันไม่รับรองชีวิตหรอกนะ
รู้อยู่แล้วล่ะ
ทุกคนทำอะไรกันเหรอคะ
รู้เรื่องที่คันบาระคงเป็นลูกครึ่งโยมุแล้วสินะ เมื่อร่างกายอยู่ในสภาวะอันตรายโยมุที่อยู่ในร่างก็จะตื่นขึ้นมา
เอาเป็นว่างานนี้ยุ่งยากแน่
รุ่นพี่ เขตแดนมัน
กำลังจะทำให้พลังไร้ผลแล้วล่ะ
คุณอายากะ
เข้าใจแล้ว ทำได้ก็แค่ฟื้นฟูเขตแดนเท่านั้นแหละ ถ้าเขตแดนพังลงด้วยความเร็วมากกว่านี้เขาไม่อาจจะหยุดเขาได้หรอก
ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะกำจัดเอง
กำจัด
จะถูกลบไปในช่องว่างอากาศและโครงสร้างร่างกายเลย ต่อให้ทำแล้วอาจจะไม่ตายก็เถอะ แต่ก็ไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ
แย่แล้ว ทนได้ไม่นานหรอกนะ พี่เธออยู่ที่ไหนกันเนี่ย
น่าจะกำลังมาที่นี่แล้ว
โกหกนะ
คุณนิโนะ
ก็แค่เบาใจได้แวบเดียวแหละ
ตอนนี้ละเฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า อ่ะ ย่าเฮ้ยเฮ้ยย่า
แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนอีกนะเนี่ย
ไม่ไหวจะพังแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ท่านพี่อิซุมิ อะ ฮะนี่มัน
ฉันน่ะ ดูเหมือนคนธรรมดา หรือเปล่าคะ รุ่นพี่จะเข้าใจอะไรล่ะคะ
คนที่ไม่รู้อะไรเลยคือคุณคุริยามะต่างหากเล่า ผมเองก็เหมือนกันแหละ
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไร ของรุ่นพี่เลย แต่ฉันกลับ ต้องหยุดให้ได้
อ๋อคุณคุริยามะ เออ อีกแล้วนี่ผม คุณคุริยามะ
รุ่นพี่
ขอโทษนะ
ขอโทษค่ะ
แบบนี้นี่เอง องค์กรถึงได้คอยจับตาดู คงต้องถอยไปแค่นี้ก่อนสินะ
ทานแล้วนะคะ
ค่อยๆกินก็ได้
ฉันรู้สึกว่าเลือดไม่พอแน่ๆค่ะ ต้องเสริมธาตุเหล็กด้วย อีกอย่างนั่นไม่ใช่เงาว่างเปล่าด้วย ยิ่งกว่านั้นเนี่ยยังมีค่าแค่200 เยนอีก
คุณอายากะไม่มีทางโกหกพวกเราหรอกนะ
งั้นนี่หมายความว่ายังไงกันคะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
แล้วรุ่นพี่ ไม่กินเหรอคะ เอาจะไปไหนล่ะ
ห้องน้ำน่ะ คือว่านะ
คะ
ผมน่ะ ดูเหมือนคนธรรมดาหรือเปล่า
นั่นสินะคะ สำหรับฉันก็เห็นแค่รุ่นพี่นิสัยเสียบ้าแว่นเท่านั้นล่ะค่ะ
อะไรล่ะนั่นน่ะ
นั่นคือ
ค่ะ ฉันเก็บเงาว่างเปล่ามาแล้วล่ะค่ะ สิ่งนี้คงหยุดองค์กรนักรบต่างโลกได้สักพัก
ทำได้ดีมาก กลับไปได้แล้ว
ค่ะ
ทุกปีเลยเหรอคะ
ไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อย สุดท้ายก็โดดเดี่ยวแหละ ทุกคนน่ะ